ชื่อฝ้ายค่ะศศิวิมลเสียงแจ้วค่ะ ก็ปัจจุบันเป็นเอ่อ ซี อี โอ แล้วก็ Co-founder ของตัว Daywork Smart Escort ค่ะ Daywork Smart Escort เราทำเอ่อเรียกว่าเป็นระบบบริหารจัดการเจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายผู้ป่วย หรือที่เราเอ่อเคยเห็นกันนะคะ ก็คือคนที่เข็นวีลแชร์เข็นเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในโรงพยาบาลเนาะเขาจะเรียกเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่เวรเปลนะคะ ก็เราทำในการเอ่อระบบในการบริหารจัดการเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้ค่ะที่เป็นอัจฉริยะนะคะ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานจากการใช้โทรศัพท์อ่ากับวอในโรงพยาบาลมาเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะเอ่ออย่างแรกนะคะก็คือระบบ Daywork Smart Escort เนี่ยเราไม่ได้ให้โรงพยาบาลอะลงทุนในการติดตั้งตัวฮาร์ดแวร์อะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงพยาบาลสามารถที่จะเปลี่ยนรูปแบบการทำงานจากตัวโทรศัพท์กับการใช้วอในโรงพยาบาลเนาะมาเป็นตัวแพลตฟอร์มออนไลน์ของเราได้เลย โดยที่ไม่ต้องลงทุนเยอะนะคะ กับส่วนที่ สอง ก็คือโมเดล business model ของเราเนี่ยจะเป็นการเช่าใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีการอัปเดตโค้ดอัปเดตฟีเจอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันทันสมัยอยู่เสมอ แล้วก็ตัว System เนี่ย on cloud ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะซึ่งระบบ cloud ที่เราใช้เนี่ยจะเป็น Google Cloud ก็มาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล แล้วเราก็สามารถที่จะคอยมอนิเตอร์ความการทำงานของตัวระบบอะไรเงี้ยค่ะได้ทุกโรงพยาบาลพร้อมๆกัน แล้วก็โรงพยาบาลก็ไม่จำเป็นต้องมีเจ้าหน้าที่ ไอ ที ในการที่คอยมาแบบดูแลเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ยค่ะเราก็จะดูแลให้ เอ่อก็จริงๆ ตอนนี้โรงพยาบาลที่ใช้ระบบของเราอยู่เนี่ยยังมีไม่เยอะนะคะเอ่อเรายังมองว่าในตลาดโรงพยาบาลเองเนี่ยสามารถที่จะขยายไปทั่วประเทศเนี่ยได้มากขึ้นกว่านี้อีกนะคะแล้วก็รวมไปถึงเทคโนโลยีใหม่ที่เรากำลังจะทำเพิ่มนะคะก็สามารถขยายไปในทีมงานของการทำเรื่องของ indoor tracking location หรือว่า indoor logistics ในรูปแบบอื่นๆ นอกจากการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเนี่ยเรื่องของการขนส่งอย่างอื่นในโรงพยาบาลนะคะตอนนี้เราก็เพิ่งได้รับทุนที่เป็นเหมือนเป็น grant นะคะจาก เอ็น ไอ เอ ค่ะก็จะเป็นทุน Open Innovation นะคะในการพัฒนาระบบเพิ่มเติมเนาะเพราะจากระบบปัจจุบันที่เราทำอยู่นะคะจะเป็นระบบในการบริหารจัดการ task งานเฉยๆ แต่เรากำลังเอ่อเอาเรื่องของ Research ที่เป็นเรื่องของ Wi-Fi Indoor Tracking Location เข้ามาจับตัว จุดที่เจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายผู้ป่วยอะค่ะอยู่ในแต่ละจุดในโรงพยาบาลอ่าเพื่อให้การสั่งงานอ่าเวลาที่มีออเดอร์เคสเข้ามาว่าเอ้ยให้ไปรับผู้ป่วยจากแผนกนี้ไปแผนกนี้อย่างเงี้ยค่ะเขาจะสามารถเอ่อเข้าถึงเจ้าหน้าที่เปลหรือเจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่อยู่ในจุดที่ใกล้ จุดรับได้มากที่สุดนะคะทำให้ระยะเวลารอคอยของผู้ป่วยที่ต้องรอเจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายอ่ะมันสั้นลง ค่ะก็สำหรับโรงพยาบาลนะคะที่ต้องการที่จะลองเปลี่ยนระบบนะคะในการดูแลบริหารจัดการทีมเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในโรงพยาบาลนะคะก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ที่ Daywork Smart Escort นะคะก็สามารถ search ในเอ่อเป็นเพจใน Facebook ได้เลยค่ะ